อายไลเนอร์สแตมป์ที่สามารถใช้แทนดินสออายไลเนอร์ทั้งหมด เขียนอายไลเนอร์เสร็จภายใน 1 วินาที และฉันสามารถสูงได้เท่าที่ฉันต้องการ ถ้าอยากต่ำก็ต่ำไป คราวนี้คุณไม่จำเป็นต้องเขียนอายไลเนอร์แย่ๆอีกต่อไปเพียงเพราะคุณไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร บิวตี้บล็อกเกอร์วาดรูปไม่เก่ง อายไลเนอร์จิ้งจอก อายไลเนอร์ลูกแมว มันถูกพิมพ์โดยตรง ด้วยมัน เราไม่กลัวการจับมืออีกต่อไปเมื่อเขียนอายไลเนอร์และทำให้ไม่สมมาตร และมีสามรูปทรง อยากได้แบบไหนมีแบบไหน แผ่นหมึกมีสองสี สีน้ำตาลเข้มและสีน้ำตาลอ่อน มีแปรงเขียนคิ้วอยู่ข้างในด้วย แปรงในแนวนอนเพื่อให้ได้คิ้วที่ดูมีหมอกและดุดัน แปรงแนวตั้งแล้ววาดปลายคิ้ว วิธีนี้ทำให้อายไลเนอร์และคิ้วมีสีเดียวกัน มันจะดูประสานกันมากขึ้น ไม่ว่าฉันจะพิมพ์มันอย่างไร ทั้งหมดสามารถเกิดขึ้นได้ในคราวเดียว ประเด็นก็คือมันดูดีกว่าการวาดด้วยมือมาก ความสามารถในการกันน้ำยังดีมาก หลังจากล้างน้ำแล้ว ถูแรงแค่ไหนก็ยังดี ตราบใดที่คุณไม่ใช้น้ำยาล้างเครื่องสำอาง มันจะไม่หลุด แผ่นหมึกนี้ไม่เพียงแต่สามารถพิมพ์อายไลเนอร์เท่านั้น